อันนี้เหมือน
อันนี้เหมือนค่ะ
ขออนุญาตครับ ออกแปลงนามนะครับประตูหนึ่งนะครับ ใช่ทางออกมันจะไม่ได้ไปขนานกับ ทางเข้านะ ที่ซื้อตั๋วยังเป็นลายจีนเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้บ่าย 2:30 นะ ผมกำลังจะไปงานเทศกาลกินเจนะครับที่เยาวราชนะ มาขึ้นที่MRT สถานีวัดมังกรนะครับ ออกมาทางออก
ประตูถนนแปลง
ถนนแปลงนามนะครับ เดี๋ยวเราเดินตัดออกทางนี้เนาะ นี่ผมมาวันธรรมดานะครับเพื่อนๆคนก็ไม่เยอะมากนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเยาวราชนะครับ ทางซ้ายหรือเปล่า มันจะเป็นเอามันเริ่มตรงไหนล่ะอาหารเจอ่ะ ดูป้ายนะ โอ้มีคนเป่าให้ด้วยอ่ะ อันนี้นะครับอันนี้คือถนนเยาวราชใช่ป่ะมันจะเริ่มตั้งแต่ ถนนทรงวาดนะครับตัดจากตรงนี้
แยกเฉลิมบุรี
วัดสัมพันธวงศ์นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มของอาหารเจนะครับ ที่เขาเป็น แยกเฉลิมบุรีใช่ไหมโอเคตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีเป็นเต็นท์ขายอาหารเจแล้วนะครับ น้ำอ้อยนะครับ มีทอดมันเจด้วย มีทับทิมกรอบ ด้วย โอเค อันนี้เกี๊ยวซ่าเจโอ้น่ากินอ่ะ ขออนุญาต ครับ ตรงนี้ก็ นี่ปลาต้องโกเกียวว้าวน่ากินนะ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ โอตังเม ขนมเปี๊ยะมันญี่ปุ่น ขายเป็น อย่างนี้ก็ดีเนาะเก็บง่ายดีเนาะก็แค่ปิดฝาเนาะ ไข่เจ น่าจะสุดตรงวงเวียนโอเดียนนะครับ แต่ลองดูโค้งตรงนี้ นี่หมูแดงเจ โอ้เหมือนมากแล้วเป็นเห็ดนะครับ โอเคครับถึงตรงวงเวียนโอเดียนนะครับหมดพอดีนะ ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยนะสุดแค่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เหมือน
อันนี้เหมือนใช่ค่ะ
นี่เหมือนมาก
เอาเปล่า
เด็กสมบูรณ์ โอเคนะได้มาถุงหนึ่งนะครับ มันสวยดีอ่ะถ้ามาซอยนะ